สิบสี่ สิบห้า ยูโรตัสมีนบุรีครับ สิบหก อยู่ที่ไต่สะพานภูมิพลฝั่งปู่เจ้าสมิงพราย สำโรงใต้สมุทรปราการนะครับ คิวงานสิเบิดละแม่จากหน่อยก็สิบ่ได้เห็นหมอลำรอๆหาอยู่หากินบันนันบันนีบ่เห็น บ่นนพาเบิงบรรยากาศแล้วนะครับปิดวงปิดพักวงพักฤดูกาลก็สิบ้านไผบ้านมันนะครับ สำหรับมื้อนี้ไลฟ์สดแถมนะครับไลฟ์สดแถมที่กลุ่มปิด อี พี ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ เมื่อคืนนี่เบิงบ่เต็มตามื้อนี้ก็เลยไล่แถมอีกเพราะว่าเมื่อวานนี่ ติดกับโดมนะครับบ่เห็นโชว์มื้อนี้สนามมันโล่งนะครับได้เห็นโชว์เบิงได้เห็นเบิดทุกอย่างพร้อม นะครับ สดจากหน้างานตอนนี้นะครับ นะครับรอบนี้ไม่มี แอล จี ปลอกแดงนะครับมีอยู่พูน ปากทางบ้านเก่าพานทองพรุ่งนี้เจอกัน มื้ออื่นคนสิหลายวางแผนเด้อแม่วางแผนนะครับพรุ่งนี้เอ่อ เอ บี นะครับใจเกินร้อยรับเชิญ เอ บี พร้อมแล้วก็ปะทะกับปฐมบันเทิงศิลป์ นะครับ ลางคนก็โอ้ยสิเล่นกันจังใดสิเสียงบ่ดังบ่สิเสเล่งเสียงสิฟังคณะใดเพิ่นว่า เพิ่นเฮ็ดสคริปต์แม่บ่ได้เล่นพร้อมกันนะครับคือระเบียบนะครับ ใจเกินร้อยมาขึ้นปฐมปฐมไปขึ้นใจเกินร้อยบ่ได้เล่นใส่กันพร้อมกันเด้ แต่ตั้งเวทีคู่กันใหญ่คือเก่าฉะนั้นมื้อมื้ออื่นเตรียมพร้อมครับผู้ที่ไปฟังลำนะครับ แต่วันนี้อยู่ที่ปากทางเขาเตาโลพัทยานะครับ ถ้าบ่มามื้อนี้ก็เจอกันอีกเทื่อนึงวันที่สิบหก สิบเจ็ดบ่ปากทางบ้านเก่าพานทอง สนามหม่องน้ำทะเลหนุนสูง บนนพาเบิงสนามสนามหม่องคนเบิงนี่บ่จืนครับแต่หม่องหมอลำอยู่นี่น้ำท่วม เพราะน้ำเพราะว่าทั้งนี้มันเป็นโพนเนาะน้ำมันก็สิไหลลงไปทางใต้พุ่นละ นะครับเอามามื้อแลงครับ ถ้ายังบ่ทันได้เข้ากลุ่มปิดนะครับผู้อยู่ทางบ้านอยู่ต่างประเทศก็ซื้อบัตร อ่าลิงก์ที่บ่นนปักหมุดอยู่นะครับเข้าไปซื้อบัตรเด้อนะครับ แล้วก็ในส่วนของ อ่าอีแม่ที่สิเอาแนวมาฝาก ก็ให้มาแต่เว้นๆนะครับถ้าเฮ็ดกับข้าวมาก็คือแจ้งบ่าวนนท์นำนะครับเพราะว่า ทางวงก็จะได้ซอฟกับข้าวลงนะครับเพราะว่าถ้าเฮ็ดมาชนกันระหว่างอ่าทีมเจ้าภาพระหว่างครัวใจเกินร้อยนี่ น้องๆกินทิ่มกินขว้างเบิด บ่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยบ่ได้บ่ได้บุญเต็มร้อยพร้อม นะครับต้องต้องต้องแจ้งนำพร้อมนะครับแจ้งบ่าวนนท์ แจ้งหัวหน้าบอยก็ได้แต่แจ้งหัวหน้าหัวหน้ามักลืมแจ้งมาทางบ่าวนนท์นะครับผู้ที่เฮ็ดกับข้าวสิเฮ็ดกับข้าวมาเลี้ยงหรือมีสิ่งของที่มาแจกทีมงานนะครับ ก็จังสิได้ประสานหน่วยที่ เอาฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับในการ ดูแลถ้าซั่นน้องก็กินทิมกินขว้างกันเบิดเพราะว่ามันหลายมันกินบ่ทัน มื้อนี้เป็นเบาผู้ไทยไลฟ์แถมนะครับ ที่กลุ่มปิด อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ฉะนั้น มาก่อนมวนก่อนมาทีหลังมวนทีหลังผู้บ่ทันได้เบิงก็จิ้มไปที่ลิงก์ที่ปักหมุดอยู่ที่หน้าเพจนะครับ เจอกันมื้อแลงครับ เต็มวงเต็มโชว์กับหมอลำใจเกินร้อย หมอนนท์ศิลำลาพาจากหนึ่งเขาหนึ่งน้ำให้ทีมงานแล้วนะครับ เพราะว่ามากรุงเทพเล่นแต่เว้นๆบ่คืออีสานบ้านเฮาเล่นสามทุ่มฮอดสอดแจงลำลาไว้เพียงส่ำนี้เบิงทะเลเมืองชลบุรีครับ